สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม อัปเดตเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้ อี อาร์ หก เอ็น นะครับผม ปีสองพันสิบสี่นะครับผม สีดำนะครับผม สภาพใหม่ๆกิ๊บๆเลยครับแต่งเต็มคันครับคันนี้ มือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับ กระจกปลายแฮนด์แต่งนะครับ ยางหน้าหลังเต็มนะครับ หลอกเต็มเลยครับเปลี่ยนใหม่ครับ นะครับเต็มครับ ครอบถังคาร์บอนนะครับผม กันรอยฝาถังคาร์บอนนะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสี่ นะครับผม นี่ครับของแต่งครับ มีกันล้มนะครับผม ช่วงนี้จะเป็นคาร์บอนนะครับผมนี่ เป็นคาร์บอนนะครับผม ท่ออาคานะครับผม ครับ แต่งให้ครบครับผม เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ หล่อมากครับคันนี้ ใครหาอยู่ติดต่อสอบถามเข้ามาที่เพจร้านออมบิ๊กไบค์เลยนะครับผม คันนี้รวมๆสวยมากครับแต่งเต็มครับคันนี้ราคาที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เอกสารครบโอนะครับผม อี อาร์ หก เอ็น ปีสองพันสิบสี่นะครับ ยางหน้าหลังเต็มนะครับแต่งเต็มคันนะครับ เอกสารครบโอนนะครับมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ